เฮ้ย อ๋อแหลกหน่อย เอ้ย กดไม่ติดเลย โอเค ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ในเกม Terraria ซึ่งคืนนี้ผมจะมาสู้กับ ไอ้เจ้าหมอนี่ ที่ เขาจะเป็นหัวกะโหลกตัวหนึ่งเดี๋ยวก็มารอกันเลยครับ เหมือนไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย แต่ว่าจะไม่มีแบบไอ้อาวุธเหมือนพวกนี้นะ ผมเคยลองสู้แล้วแต่ผมใช้เซิร์ฟเวอร์หนึ่งที่แบบ ให้มันแข็งแกร่งมากขึ้นแบบให้มันยากมากกว่าเดิม เพราะดาบอันเนี้ยมันแรงเกินไป ผมก็เลยจะต้องใช้ตัวช่วยแบบให้มาก นี่คือดาบตัวช่วยของผม เป็นดาบหมุนติ้วติ้วยาละไกธนู อ๋อกดผิด อ๋อไม่ได้กดผิดหรอก อันนี้คือธนูที่เร็วที่สุดในโลก เดี๋ยวผมจะต้องมารอถึงคืนหนึ่ง กว่าจะให้มันกลายเป็นนี่ ที่จริงผมมีตุ๊กตาด้วยแหละ ตุ๊กตาเนี่ย เนี่ยท่านผู้ชม ถ้าทุกคนจะสังเกตดีๆผมมีตุ๊กตาตรงนี้ เอาไว้หนึ่ง เอาอันนี้ก่อน เนี่ย ทุกคนเดี๋ยวผมค่อยอัดคลิปหน้าแล้วกันว่า ผมจะสู้เขาได้หรือเปล่า ประมาณนั้นนะ นะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวผมตัดต่อเลยดีกว่า ชื่ออะไรเนี่ยแป๊บนึงนะ ชายแก่คนหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นหัวกะโหลก ที่จริงผมเคย ที่จริงผมเคยบอกไปแล้วว่า เมื่อตอนนั้นผมบอกว่าผมเคยสู้เขาได้แล้ว เนี่ย คุณสามารถสู้หัวกะโหลกได้แล้ว เนี่ย แต่ผมก็ได้ทำการทำ ผมก็ได้สร้างปีกขึ้นมา ให้แบบ เท่าเท่าเทียบกับ เจ้าหมอนี่ เพราะมันก็บินได้เหมือนกัน ถ้า ถ้ามันกลายเป็นหัวกะโหลก ตอนนี้ก็จะค่ำแล้วนะ ก็ดี เดี๋ยวไปหาอะไรทำก่อน สิ่งที่คลิปเมื่อก่อนนี้ที่ผมบอกไปก็คือ ถ่ายคลิปหรือเปล่า สิ่งที่ผมเคยบอกไปแล้วก็คือ ให้คุณมาตรงนี้เรื่อยๆ แล้วคุณใช้ดาบนี้ ค้นหา เพราะมันมีแสงเยอะนี่ แล้วคุณก็จะเจอกับสิ่งนี้ นี่เจอครั้งที่สิบล้านแล้วเหรอเนี่ย <laughs> อุ้ยเชี่ย ขออภัยครับที่ผมพูดไม่คำหยาบ ตกใจหมดเลยอ่ะ คือพูดจริงนะผมตกใจเอ้า อะไรเนี่ย เออไม่มีอะไรเลย เอ้าไม่ใช่ตรงนี้เหรอ เออเหมือนตอนนี้จะเช้าอยู่นะ ตรงช่วงตรงไหนสักแห่ง และเอาเอาเฮ้ย ทำไมอ่ะ จุดมันก็ใช้ไม่ได้สิ หรือว่าต้องมาไกลๆหน่อย เฮ้ยทำไม ผมได้เสียง มีใบไม้เลยเฮ้ยลองขุดลงไปดิ ใช่ปะ ทำไมได้เสียงตะไคร่อะ ตะไคร่แตก รู้ไม่เกี่ยววะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ มันชัดเจนไม่เกี่ยว เจ็บแต่เป็นถ้ำนะ ที่จริงผมจะ ที่จริงผมจะมาอัดเพื่อ สู้กับเจ้ากระโหลกนั่นครับ แต่ตอนเนี้ยผมจะ หาอันนั้นอีกครั้งหนึ่ง มันมีกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แหละแต่สิ่งที่รู้ก็คือ อืมมันดี ว้ายสู้ให้หน่อยเพื่อนอืม ที่จริงผมมีดาบสำรองนะมันอยู่ อ่ะนี่ไง มืดอย่างเนี้ยโอ้ย ตอนนี้ก็ถึงเวลาตอนกลางคืนแล้วครับผมก็จะมาสู้กับไอ้ยายแก่นี่ คุยเรื่องกระต่ายอีก เอา เอาก็มืดแล้วนี่ หรือให้มันมืดกว่านี้อีกรอสักครู่หนึ่ง กดรัวๆแล้ว มันไม่มา กลางคืนแล้วนะ หรือว่าเราต้องหาออกไปไกลๆก่อนแล้วก็เข้ามาอีกครั้ง นี่ไงได้แล้ว สามสองหนึ่ง อุ้ย อาชึบดาบเทพที่สุดในโลกที่เคยมี ชึบชึบ อะ ง่ายจังวะ โอ้อย่างเยอะของ แป๊บหนึ่งนะ ทิ้งขยะสักแป๊บหนึ่งเนี่ยดาบที่ตอนที่แล้ว ที่ผมได้มา ของเยอะจังวะ ฮะผมได้แล้ว นี่ มามาลองตัว เอ้า เออ ฮะ เดี๋ยวผมกลับไปที่บ้านก่อน
ก็
นะ
อวตารในนี้เหมือนใคร
แม่
จริงเหรอ
ใช่ไหม
เหมือนไหม
ในเวลากลับบ้าน
สร้างอวตารเหมือนใคร
ตอนนี้ผมได้อะไรสักอย่างมา
ชุดอะ
อืม ลองแล้วกัน มันคืออะไรไม่รู้
ตายไม่ค่อยได้ก็เลยได้ได้ได้ลาย
เออ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนเข้ามาในเกม เดี๋ยวฝากให้เพื่อนเอาของนี้ไปแล้วกัน อะไรไม่รู้ ช่างมันเถอะ ก็ขอบคุณที่รับชมฮะผมไปชัยชนะรอบนี้ฮะ ขนาดเลือดน้อยเนี่ย ไม่รู้ดิ <laughs> เกาะแรงกว่าหรือเปล่า แล้วไอ้ธนูเนี่ย ไม่ได้ใช้เลย แต่ก็ยิงเร็วใช้ได้อยู่ เผื่อ part หน้าอาจจะได้ใช้ธนูนะ ก็ขอบคุณที่รับชมฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า กระต่าย <laughs> มีไม่นู่นเลย ขอบคุณที่รับชมฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ